เมื่อไหร่ที่คุณทุกข์ใจจะมีบ้านหลังนี้เป็นที่พักของคุณเสมอ กับงานเปิดโกดัง 4 Gluta Story x Kaniva งานอีเวนต์ฮีลใจสำหรับคนรักสัตว์ทุกคน ซึ่งปีนี้เปิดโกดัง 4 มาในคอนเซปต์ Welcome Home ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาที่ยากลำบากแค่ไหน ก็จะยังมีเหล่าน้อนๆที่ฮีลใจ รอต้อนรับอย่างอบอุ่นที่บ้านหลังนี้เสมอ กับนิทรรศการจาก Give Me Museums ที่เล่าเรื่องราวสมาชิกบ้าน Gluta Story ผ่านกิจกรรมน่ารักน่ารักมากมาย ที่เหมือนเนรมิตไบเทคฮอลล์ให้เป็นบ้านหลังใหญ่ ต้อนรับชาวน้อนทุกคนที่มาฮีลใจในบ้านหลังนี้ และยังมีโซนร้านค้าจาก Pet Creator และแบรนด์สินค้าเพื่อสัตว์เลี้ยงมากมาย พร้อมทั้งโซนหาบ้านเพื่อให้น้องๆสัตว์เลี้ยงทุกตัว ได้รับความรักและบ้านที่อบอุ่นจากงานนี้อีกด้วย จากอีเวนท์ที่เป็น community ของ Content Creator อย่าง Gluta Story สู่การเป็น Pet Expo ประจำปีที่ฮีลใจคนรักสัตว์ได้ทุกคน